ฟังแฟรงค์ซินาตราแล้วก็ปีนเขา บอกเลย ทุกอย่างจะราบรื่น
<laughs> หลับลื่นเลย
เออ
speedrun เลย
กูจะเป็นคนแรกที่ฟังแจ๊สและปีนเขาให้ได้100 เมตร
ให้เกินเลย
speedrun เลยนะ
เออ speedrun เลย ไอ้เหี้ยมาถึงก็เรียบร้อยแล้วกูเอ้ยติดล่องกูติดล่อง
ลงมา
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย แลกดอแลกด้วย อะไรวันทาพิสแตนแลกอันแลกดออ๋อ
อันนี้ต้องซื้อเหมือนกันมั้ง
ใช่ไม่ต้องซื้อไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
อันหนึ่งกูลากมาตรงนี้กัน
ตาลากขึ้น <laughs> ไอ้เหี้ยกูลากมันลงมา ไปโดดเออ เพลงแม่งก็
เออ
เออ
โอเค
เอาไว้ โอ้ย เออ
เอ้ยใจเย็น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 14 เมตรแล้วเราได้มาได้1/4ของทางแล้ว
หนึ่งเสียงดัง ชุบชุบ
กูลากมันขึ้นมาเลยแล้วกัน
ลาก ชุบโอเค ตก มันจะไปได้ไหมเออ ลากเพื่อนลงไปแล้ว
นี่กูเองกูช่ำชอง เอ้าติด
เอาติดมึงติดกูเหรอชิบหาย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอกูขึ้นมากัน
ลากมึงขึ้นมาได้วะ
ได้ได้ได้เนี่ยขึ้นมาละ
อ่ะงั้นมึงไปยืนตรงนั้น
เอามึงลองดิ
ไอเชียแล้วแม่งผัดกันอย่างเงี้ย เอาละไปละโอ้ยเชีย โอ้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 
เนี่ยนัตตี้ไปดิ
เนี่ยมันติดคนนะเว้ย
โชว์ให้ดูเดี๋ยวกูโชว์ให้ดู
ระวัง เออ
นี่
เออ ในที่สุด
จังหวะนั้นมึงก็หลบสิเห็นนะ พุ่งออกมาแล้วกูก็หลบขวากูก็รอดแล้ว
อ่ะเหี้ย
ได้อยู่โดดมา
เฮ้ยกูลัง
เรียบร้อยติดแล็กดอ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย เป็นอะไรที่เหี้ยมากไอ้แย่ อ๋อ ไอ้หากูเบื่อแอคดอเหี้ยนี่ไป
เรามาได้
อ๋อไอ้แย่
2 ใน 4ไมล์
อ๋อไอ้แย่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่มันวันนั้น
ไม่จำแมปมึงอะ
อ๋อแฮะเออกูไม่จำแมปเหี้ยกูผิดเอง แม่งศอกกูเห็นร่องแม่งร่องนิดเดียวเอง อ่ะ ฮึบ ชึบเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่น่ารีบเลย
ได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันจุดแลกดอกันโอ้ โอ้ยังไม่หยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมาอยู่ดีมันสายเยอะกว่าเดิมมันอะ
หยุดหยุดดิ เอาไปจุด อ๋อ อ๋อโอเคโอเค เชี่ยกว่าจะลงพื้น
เออ
ติดไอ้เชี่ยชนเลย ขึ้นมา ชึบ โอเค
ค่อยๆเอ้ย
เอ้า ไม่นะ
ค่อยๆดูแขวนคอไอ้เหี้ย
เออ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 
เฮ้ยอย่าตกไปข้างล่างนะเว้ย
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย จะไปไกลเยอะจะไปไกลเยอะโอเค
มา ขึ้นมาโดดขึ้นมา
เดี๋ยวขอตั้งท่าดีๆกัน
หลบมุมอยู่
โอเค
เออ
ชุบ ชุบ ชุบ
เอ้ย
เออชิบหายละกูลง
เฮ้ยเฮ้ยกูกำลังขึ้นไปกูกำลังขึ้นไปโอเคกูกำลังขึ้นไป
กำลังช่วย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ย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 
เกาะยากเลยนะเกาะยากเลยนะ
แถวเนี้ยเกาะยาก
กูลงกูลงก่อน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 
เออโอเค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  ได้
ยืนได้ยัง
เอ้ยได้แล้วได้แล้วอ่าน
เออโดดขึ้นมาโดดขึ้นมาแท่นข้างบนอ่ะ
กำลังจะ ปึ๊บโอเค
เอ
เอ้ยขี่คอมันไอ้เหี้ย
อ
เอาไว้มันยืนใหม่มันยืนใหม่เอาไอ้เหี้ย ปึ๊บ
ไอ้ยกูโดดขึ้นไปใหม่กัน โอเค
ติดหัวมันเลยโอเค
เอ้ยเอ้ยมึง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย ได้เฉย
โอ้ติดหัว เอ้ย
กูเองกูเองกูเอง
ไอ้ตรงเนี้ยที่เราพลาดใช่ไหม
กูเอง เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งทักดิ
เฮ้ย
เอ้ยข้างหน้าเป็นร่องนะเว้ยระวังนะเว้ย
โอเค
กูเองกูเอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเออเลี้ยวมาเลี้ยวมา ฮึบ
เฮ้ยโดน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย68แล้ว
อีกนิดนึงมันทางไหนวะทางนี้เหรอ
เฮ้ย ทางนี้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  ตรงนี้ไม่มีร่องตรงนี้ไม่มีร่องเดินลงมาได้ปกติ
โอเค
อันนี้ยากอันนี้ยากต้องค่อยๆตามกันขึ้นมา เออขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ชึบอ่ะเอากูหลบให้มึง
กูมองไม่เห็นว่ะโอเค
เออ
ฮึบ
อ๋อยากเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวกูยืนชิด
เอาเมื่อกี้
มุมแล้วมึงก็โดดขึ้นมา
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เป็กไอ้เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยยังรอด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 
ไอ้ตรงนี้ไอ้ร่องเนี้ยร่องเนี้ยได้อยู่
ไอ้ยมึงโดดลงมาดิมึงโดดลงมากันดิ
โดดยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจะเห็นกู
เว้น
เนี่ยมึง ลงมาตรงไอ้ไม้น้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ได้ยัง
ยังกูห้อยอยู่
เดี๋ยวกูจะทำไงดีวะเนี่ยอ่ะทำงี้ เอาเชี่ยแม่งห้อยหนักห้อยหนักกว่าเดิมอีกเฮ้ยได้อยู่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้
เฮ้ยเฮ้ย กูกลับแล้ว
ได้ก็เหี้ยแล้ว
เอ้ยเราต้องรอดเราต้องรอด
ไอ้นั่นน่ะเอ้ยมึงเกาะตรงนั้นอ้าวเหี้ยเหี้ยเลย
ก่อนไม่ได้
เกาะไว้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูยังไม่ลุกเลยกูยังไม่ลุกเลย
โอ๊ย
ไว้งี้ก่อนไว้งี้ก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าไว้งี้ก่อน
เอ้ยได้ได้ไอ้เหมือนมันเอาไอ้เชี่ย ไม่มีใครไม่รู้
ใครมันมาหมุนกับกูวะ
เฮ้ย
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออคุณนิ่งเอ้ยได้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 เออ แล้ว แล้วก็ได้เลย
โอ้ยเหี้ยลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยเมื่อกี้
รุ่นดีสัตว์
ขึ้นก่อน เออ
ขึ้นไปอีกชั้นได้ปะ
อันนี้กู นี่กูยืนชิดขอบนอกแล้วมึงก็มา
อ่ะ โอเคอ่ะ
เออแล้วมึงขึ้นไปแล้วมึงก็ชิดขอบนอก
เออ ได้ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูขึ้นไปเออ
โอเคเอ้ยเดี๋ยว
เออเออโอเคโอเค
เอามา เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
โอเคกูเอง
โอเค
เออ
แล้วทางไหนวะเนี่ย
ไหนต่อวะ ลงนี่เหรอเฮ้ยต่อหัวขึ้นไปนู่นได้ไหม
ตรงนี้วะ ไม่ได้วะ
ขึ้นได้ไหมไม่ได้แล้วเหรอ
แล้วทางนี้คือทางอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
รีบไปรีบไปมันเบียดกู
ไอเชี่ยนี่แสบนะ
เฮ้ยให้มันไปก่อนให้มันไปก่อนไหมให้มันไปก่อนไหม
มาเราก็มาดิ เป๊กมาเลย
กูไม่ไว้ใจไอ้เหี้ยนั่นเลย
กูก็ไม่ไว้ใจวะ กูไม่น่าไว้ใจวะ <laughs> แม่งลวง
เฮ้ยเฮ้ย83แล้ว83แล้ว ค่อยๆหย่อนนะค่อยๆหย่อน
อ่า
ลงมาลงมาแล้วก็โดดพลิกอึ๊บ
ฮึบ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ย74 เมตรเอ้ย78 เมตร มามามา
ไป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 
ไอ้เหี้ยตื่นเต้นจัดเลย
ตึงอะตึง
<laughs> เอ้ยอันนี้ยากอันนี้ยาก
โอเคไอสัตว์ เฮ้ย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  ชิบอ่า
โดดโดดขึ้นไปเลยเออ เออค่อยๆซ้อร่องไป
ปึ๊บ ชึบ
90 เมตรแล้ว90 เมตรแล้ว
เฮ้ยได้อยู่ตรงนี้
90 เมตรแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ชึบ
ไปก่อนเลย
มามามา
รอกูด้วยรอกูด้วยเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 กูตื่นเต้น
เอออ่า อึ๊บมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยถึงความจริงแล้วไอ้สัตว์
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งใจเย็น เฮ้ยถึงแล้วไอ้เหี้ยถึงแล้ว
ไม่ถึงแล้วเว้ย
ถึงกระท่อมแล้วเอ้ย
checkpoint
อ่า
checkpoint
แป๊บนึงกูแคปไปขิงไอ้แจนกัน
แขน teleport
มาเล่น มาเล่นกับพี่มันเมื่อวาน ทะเลาะกันเองลงนี่เหรอ
ว่าเออลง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 ก็ลงก็ลง
หย่อนมึงลงไปอ่ะมึงหย่อนลงหย่อนลงไปก่อน
โอ้ย อ่ะลงมา
เออ
โอ้ยเชี่ยทางเหี้ยอะไรเนี่ยโอเค
เอ ฮึบ ไง นี่ของจริงนี่กูตายตั้งแต่50 เมตรแล้ว ไม่ต้อง50 เมตรหรอก20 เมตรกูก็ตายแล้ว
เหี้ยเออจริงไอ้สัส
ฮึบอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังหัวติดนะ
อุ้ยเชี่ยยากอันนี้ยากนะเนี่ย โอเค
เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
หลีกไปหน่อยเออโอเค
เอ้ยใครเข้าที่ก่อนเราอย่าเพิ่งตั้งสติกันอ๋อติวไอติว
เอาไปหรือไม่อ่ะเปิดเกินไปไหมพี่
นี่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 กำลังตึงกำลังตึง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แบบ
ปีนเขาอยู่
เฮ้ยทำไมมีแต่นัตตี้เปิดไมค์กดเข้ามาปุ๊บไอ้เว็บเปิดไมค์พอดี
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไปทำงานมาเพื่อนมึงบังคับกูโหลด Roblox มาเล่นไอ้สัตว์เลย
ไข่
นี่ไงพวก
เน็ตก็ไม่มี
ปีนเขากันอยู่เลยเนี่ย
แบบเบคนี่แหละไม่ใช่หรอก
เป๊กเลย
อืมกูกำลังงออยู่
โดดขึ้นแท่น มาเออแล้วโดดเข้ามา
อ่า เดี๋ยวดิเออโอเค
เออ
เฮ้ย
ตอนนั้นพี่หล่นผมก็หล่นด้วยเนี่ย
ใช่เรายังไม่รู้หลักการในการโดดของเชือกนี้เลยว่าแบบมันทำยังไงถึงจะดีดเพื่อนขึ้นมาได้
มันน่าจะแบบ ยังไงวะไง
Use your head
อันนั้นไงไม่
literally
ก็เป็นแรงเหมือนยางไงฟีลลิ่งแบบยางไง
อ๋อ อ่า
ปีนหัวกูปีนหัวกูโอเค
กูโดดแล้วกูโดดโอเค
หลอกกูด้วยเอ้ยมาแล้ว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 
ได้อยู่ ฮึบ
เกมใช้ทีมเวิร์ก
ข้ามมาเลยข้ามมาเลย นี่อะไรต้องใช้หัวไหมวะ
เอ้ย
เฮ้ย
มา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 อันนี้กระโดดอ้อมเลย
อ๋อ โห
ที่มึงยืน
อ่า
มึงโดดไปเลยมึงโดดไปเลยเอ้ยกูเองก็ได้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้
นี่ไงนี่ไงใช้แรงยางไง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูบอกอยู่กูบอกแล้วว่าใช้ยางเป็นแบบคิดแบบยางกูบอกอยู่
กบมุกบโน
โกมุโกมุโน
<laughs>
เฮ้ยแล้วกูจะเอ้ากูอยู่บนนี้แล้ว
เอา เอาเอ้ยเอ้ยได้ได้ได้เอ้ยเอาว่ะ
แล้ว
เฮ้ยเอ้า
ไอ้
ทางลัด
ไป
เอ้า
ไม่ต้องขึ้นทางบันไดเราไปกูบอกเลยมึงถ้ามึงรู้สูตรนี้ก็ไม่ต้องขึ้นทางบันไดแล้วแหละ
ก็ไม่ต้องไง
อันนี้ต่อหัวอีกปะเนี่ย ตรงนี้ต้องต่อหัวป่ะ
ต่อ จะไปไหนอ่ะอ๋อนี่นี่
นี่มาไปนึงโอเคโอเคโอเค
อ๋อ โอ้ปีนข้าม
โดดไปนู่นโดดไปนู่น
มา โอ้ยอันนี้ยากอันนี้ปีนมึงปีนหัวกู
เออ เอ้ยเออปีน ปีนให้กูปีนเหรอ
เออ
อ่าอ่า
กูโดด
กูโดดกูโดดเออ
เอ้ยได้อยู่
ไอ้เหี้ยมุมมันแคบกูมองไม่เห็น
เออมุมแม่งมองไม่เห็นมุมมองยากแป๊บนึงมองไม่เห็น
โอ้โหเหี้ยบล็อกนี้แม่งระวังหัวติดนะเว้ย
โอ้ เฮ้ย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 แม่งไกลเกิน
เฮ้ยเฮ้ย140แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิ
ฮึบ
อีกจุดหนึ่งนี่มันเท่าไหร่วะ200 เมตรเฮ้ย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 
200 200 2อ๋อ
กูว่าเราทำได้กูว่าเราทำได้
ทำได้ทำได้
เป็นไงบอกแล้วฟังแจ๊สแล้วปีนเขาเฮียยังไงก็ได้
เจ็บใจ
เออ
เฮ้ยได้ได้ได้
ไหนต่อวะ
นี่ไง
นี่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 
ก็ขึ้นเนี่ยเออ
เออขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไปขึ้นไป ฮึบ
โดดขึ้นไป
ฮึบ
เออเออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่าเอ้ยอ่ามึงให้มันชิดมึง
มึง ไอ้ยมึงต้องโดดขึ้นในตรงนั้นก่อนโดดไปขั้นหนึ่งก่อน
เออ อ่า อ๋อเนี่ยนะโอเคอ๋อไม่ใช่ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ส่งตัว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
เย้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 เชียร์เชียร์อะไรโอ้
โอ้อย่างไกล
โอ้เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้วไอ้สัส control ไม่ได้ควบคุมไม่ได้อ้าว
มันต้องได้สักมุมหนึ่งแหละมันต้องได้สักมุมหนึ่งแหละ
โอ้ยเหี้ยมันดีดดีที่อะไรเยอะแยะ
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้โอ้อ๋อเหี้ยแม่งยาวกว่าเดิมอ๋อ เฮ้ยได้
นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยยืนเร็วๆยืนเร็วๆยืนแม่งไม่ยืน
ไม่
อ่ะกูกระตุกขึ้นมาให้
อย่าละอย่าละเออ โอ้ยเหี้ยยืนดิ ไม่มีที่ยืนไอ้สัตว์
ใช่ได้ไม่เหมือนกูว่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะ
กูเอาไว้ เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เรารอได้เรารอได้เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเชี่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 ย
เผลอโดดเมื่อกี้ดีแม่งไม่ปิว
อย่าอย่า
ความเร็วความเอ้ยโอ้
อู้ อุ้ย
มีการดึงกันเกิดขึ้นเอาเลย
เอา เอาเร็วเอาแล้วครับจังหวะนี้
เอาประมาณนี้เริ่มใหม่ครับไอ้น้อง
อุ้ยอุ้ย
<chuckles>
อ๋อ
กูตายแล้วตายอีกไอ้เหี้ยหัว
โอ้
อันนี้คือเริ่ม
กูโขก
โอ้ยเหี้ย
ใหม่
เฮ้ยเรามี teleport นะตี้เรามี teleport
เอ้ยมัน teleport ไงอะยอดเขา
ไปมึงอะ
โอเคมา
ไปหนึ่ง
เดี๋ยว
โอเค ไป ให้ระวังนะลงแรงมึงล้มนะ
ลมดิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์
ไอ้ตรงนี้ป่ะเนี่ยที่เราดีดขึ้นไปข้างบนอะ
น่าใช่ น่าใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาลอย
ก็ ที่เราดีด
ลอยเฉยเอ้ย
ไปข้างบนเอา กู
กูพยายามอยู่
ขึ้นไปเลยอ่ะเฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยลุกดิลุก
เฮ้ยลุก ลงมาข้างล่างเฉย อันนี้
เอ้ย
อันนี้น่าจะได้น่าจะง่าย
ไอ้นี่กูพยายามขึ้นมาอยู่กูพยายามขึ้นมาอยู่ นี่ไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอ้ยได้แล้ว ขึ้นมาแล้ว
เราเจอสูตรแล้วตรงนี้
ใช่เราก็แค่ดีดตัวลงไป โอ้ติดติด อ่าและดองค้าง ลากขึ้นไป
เขย่าอยู่เขย่าอยู่
ดึง ขึ้นไป
อึ๊บอึ๊บ
ขึ้นไปเดี๋ยวนี้ มันไม่ยืนเนี่ย
เฮ้ยขึ้นมา
เออเดี๋ยวมันก็ได้ไง
ยืดยืดกว่านี้ได้ไหม
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ขอที่ยืน
นี่ไงนี่ไงเอ๊ะเกือบได้แล้ว
เอ้ย
เอ้ย กูลงมาอยู่ด้วย
อ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายเลย ล่วงเลย
เดี๋ยวกูลงมาอยู่ด้วย
โอ้ โอ้
ตัดเชือกก่อนเลยกู teleport เอาไว้ โอ้ยแล้วพื้นที่แม่งน้อยด้วย จะขึ้นไปถึงเหลี่ยมข้างบนนั้นยังไงวะ
อืมพื้นที่เราน้อย
ต้องขึ้นไปแล้วเกี่ยวมา
ขึ้นไปแล้วเกี่ยวยังไงดีวะ
เดี๋ยวพี่กลับมานะน้อง
นั่นดิ มันติดตรงนี้เต็มไปหมดเลย เฮ้ย ยัง เฮ้ยขึ้นมาแล้วเฮ้ยติดอีก ต้องได้แหละมันใกล้ได้แล้วแหละกูสัมผัสได้ เฮ้ยนี่ไงเกือบแล้ว เฮ้ยลงยืดมาเยอะมากตอนนี้
กลมนึก
ยืดมาเยอะมาก ขึ้นไปแล้วโอ้ยติดเสาเอาไหมเอาไหม
อุ้ย อุ้ยจืดจืดแล้วไกลเลยไปเลยไปเลยไอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ยืดดักกว่าเดิมขึ้ นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โดดมาโดดมาโดดมา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ยกูยังไม่เป็นแล็กดออ่าเหี้ยกูเป็นแล็กดออะไรสัตว์ อยู่งั้นอยู่งั้นสบายอ่ะเอ้ย
เอ้ยนี่ไง เอาแล้วพวกกูมาแล้วไอ้น้อง
ที่เดิมเลยมา
ปีนหัวกู
ชิบ
ค่อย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 
ชิบ
กูเอง
อืม
ขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ
เออ เดี๋ยวหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า
กูต้องค่อยๆลงทีละขั้น ถ้าคุณลงหมดเอออาจจะล้ม โดดขึ้นมาได้ปะ
ชื่อ ไม่ได้
คิดว่าถึงปะ
ถึง
เออ ไปมึงไปเลย
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
เดี๋ยวนะ
อ่าที่เดิมที่เดิม ชึบ
โอเค ลองดูดิ
เอาเหี้ยแยะ อึ๊บ อึ๊บ โอเคปีน
นี่ไงก็เออ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรกันนะเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรกันอะปีนตัวเหรอปีนต่อตัวเหรอ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตรงที่กว้างๆก่อนไปที่กว้างๆก่อนตรงข้างหน้าเราอะ
อ่าอ่าอ่า
ลองโดดดูดิคือเชี่ยอะไรวะเอาใหม่ดิ
เมื่อกี้มันเหมือนเราต่อตัวกันขี่กันอะขี่กันเองอะเฮ้ย
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่ามีโอกาสเสี่ยงอยู่นะตกลงมาก็อาจจะแลกดอเลยนะ
<laughs> แบบ
เอาอีกสักรอบไหมอะ
อ่าลองลองอ่ากูแบบเหมือน
เป็นบาร์รัว
ใช่ว่าแบบมันแบบขี่กันเองอะ
ๆเราต้องมันต้องขี่หัวกูก่อน
อืม
นิ่งๆกัน เออหนึ่งสองสาม
อ่ะ ชึบ มันมีสูตรยังไงวะอยากรู้ว่ะ
เออเมื่อกี้ยังได้อยู่เลยช่างแม่งค่อยๆขึ้นแล้วกัน
เมื่อกี้เราขี่กันเองอะ
เออ เทคนิค
ได้ไงกันไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย โอ้ย ไม่ได้อยู่ เฮ้ย เทคนิคอะไรกันนะ
ไป55 เมตรแล้ว
ชิบเอาชิบหายแล้ว โอ้ย
หนึ่งหนึ่ง เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
จิบัตตะ
อู้อู้ อู้
มันได้เวลาที่เราต้องลองเทคนิคลับ
ไอเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้
เอ้ยไม่ได้มีแค่คนเดียวเหรอ
ไม่เจ๊
มีคน
วันนี้พวกเราเป็นคนที่จริงเลย
<laughs> เราผลักมันไปเหรอ
เออ
เออแบบไอ้เฮียนี่ไม่เมื่อกี้กูรู้ว่ามันหล่นนะไอ้สัตว์แต่กูรู้สึกว่า
เฮ้ยได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
เป็ก มึงอยู่ตรงนั้นอะ
จะดีนะ
อ่า
อ่ะดึงดึง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เงี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเบกโดดตะเบก
เฮ้ย
ได้แล้ว
เอาวะเอาวะ
นี่ไงเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเบคไอ อ่า กูจะให้พูดว่าไงแบบเหมือนดูคลิป LG น่ะที่มัน combo เลนล่างโหดๆอะแล้วอีไอที่มึงผลักมันตกอ่ะเป็นที่ไปดู
อ๋อ
YouTube พวกมึงมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอ้ยเราจะพึ่งนะที่
เอาอยู่ตรงนี้
เราก่อนเราก่อนเราก่อน เฮ้ยกูยังยืนได้อยู่กูยังยืนได้อยู่
โดดปึ๊บ
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา โอเคไป
ตรงนี้ว่าตรงนี้อะที่เราเอ้ย ให้เป็นตรงนี้อ๋อแลกดอ
โดดขึ้นมาได้เลยตรงเนี้ย
ปึ๊บเอาจะติดหัว โอเค
เอ้ย
เอา
อยากโดดบ้างอยากโดดบ้างไม่ใช่หรอกเลยลงมา
อยากเล่นบ้างแต่เล่นเล่นดีอาจจะเป็นเริ่มใหม่
เฮ้ยห้อยเป็นเกวนสเตซี่เลย
ว่ายังไงวะเออเมื่อไหร่สไปเดอร์แมน 2 จะลงดิสนีย์วะ
ชิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ยเมื่อกี้
ตรงนี้เหรอ
ไอ้ตุกเมื่อกี้ไงเอ้ยเหี้ย ไม่ได้ละ
เอามึงต้องเป็นคนกระโดดเองเว้ยนะที่
เลย
ตอนกูลอยอยู่กลางอากาศแล้วมึงก็ต้องกระโดด
อ๋ออ่ะลอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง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  โอ้ยชิบหายเลย
ไอ้กูยังอยู่ตรงนี้กูยังอยู่นี้ ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้เออ ไอ้เหี้ยนอกเกมแล้วนอกเกมแล้วตอนนี้
เออ ไอเราดู
ไอ้นี่ขอบนี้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 มึงโดด
ความนี้อ่ะ อ่ะ
ไอ้ยมึงก็ต้องโดดเอ้ยกูก็ต้องอยู่บนหัวมึงเออ
อ่ะลองไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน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 ิ่งดึงเข้าไปดึงกูเข้าไป โอเค
ไอ้เชี่ยมันจะไปไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูด่วน ข้างบนอ่ะ
นั่นดีจะไปไหน
ไอ้ข้างบน
เฮียตรงนี้กูก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะ
มันไม่มีทางนะ ข้างบนอ่ะมัน
ไม่รู้ว่า
ไม่มีทางเลย
เราจะขึ้นไป1,000 เมตรเลยก็ได้นะเลย
เฮ้ย มึงจะปีนอย่างนี้อะนะแต่มันติดหัวดิ
เฮ้ยไม่เป็นไรเราก็ไปติดแง่ข้างบนต่อได้
อะไรอ่าไอ้ ลองดู อ่าเหี้ย
เฮ้ยกูโดนผลัก เฮ้ยเกือบถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเออเรียบร้อย
ติดแม็กดอก เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งกูขอขึ้นไปกัน ปึ๊บ ไม่ดิมึงต้องไปยืนด้านบนอีกนิดนึงอีกขั้นหนึ่งอ่ะ
อ๋อเนี่ยนะเนี่ย
เออตรงนั้นแหละ ปึ๊บโอเค ไปปีนกันธรรมดาละ
เนี่ยมุมตรงนี้แหละ ว่านะ เมื่อกี้เหมือนจะบูทกูได้ ปึ๊บ
เฮ้ย
step by step ไอ้เหี้ย ชึบอ้าวเข้าใจละมึงต้องไปอีกขั้นหนึ่งกูถึงจะโดดตามได้
อะไร
ไป150 100เอ้ยนี่มึงระวังตรงนี้นะ
เออเนี่ย
เอาไงเอาไงกูก่อนแล้วกัน
มึงก่อน
ปึ๊บ
กูมองไม่เห็นมันนึง
ระวังนะมันเป็นร่องนะมันเป็นร่องนะ
มองไม่เห็น เฮ้ยมันดังมันดึงมองไม่เห็นเหี้ย
ว้ายไม่น่าเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าดันกูนะตี
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยกูลงได้กูลงได้กูคิดว่ากู landing ได้ กูคิดว่ากู landing ได้ <laughs> ชิบหายแล้ว เอ้ยยังได้อยู่
เอาละ เอาละไอสัตว์เอ้ยเฮ้ย
เอ้า
ตีไว้แล้วตีไว้
เฮ้ยกูเอ้ยนั่นไง
ตีไว้
มันพื้นที่มันแคบพื้นที่มันน้อยเว้ย
เอ้า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นรอด้วยรอด้วยรอด้วยเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยอยู่ตรงนี้ก่อน
174แล้วนะตี้
เอาละ
ปีนหัวกูเปล่าต้องปีนหัวกูหรือเปล่า
เอออาจจะใช่
ไม่ต้องไม่ต้องโดดได้เลย
นี่เหรอหมึก
เอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียด
เฮ้ยชิบหายแล้ว อ๋อ
เฮ้ยกูดึงกลับมาอยู่
ดึงกลับไป
โอ้เขาขาวเหรอปลาไหล
อยู่ในจุดปลอดภัยของกูแล้ว
โอ้ยแม่งติดหัวไปหนึ่งกูหม่งหัวเป็นมาริโอเลย
เอ้ยมามาไอ้สัสทำอะไรพวกกูไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ ไม่ได้
เนี่ยโดดขึ้นโดดขึ้นทีละขั้นก็ได้
อ่า เอาละ
เด็กเว้งเว้งเว้ง ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยชิบหายแล้ว ตราบใดที่กูยังไม่เป็นแล็กดอร์ก็ได้เหรอ
ฮึบ
เอ้ยกูเป็นแล็กดอร์แล้ว เอ้ย ยื้อมุมไว้โอ้โห
กูยื้ออยู่กูยื้ออยู่
โอ้โห
แกว่งไปตรง
เดี๋ยวกูมองไม่เห็นด้วยนึง
แกว่งไปตรงจุดเมื่อกี้แกว่งไปตรงจุดเมื่อกี้ที่เราอยู่กันอะ ไปเกาะตรงนั้นน่าจะได้อยู่ ถึงเชือกมันจะตึงก็ไม่น่าเป็นไร
ตึง
พยายามกูพยายามอยู่ โอ้โห เอาละ โอ้แม่งกระแทกหัวไอ้เหี้ย
โอ้
เอ้ย
ไม่ได้ แม่งกระแทกหัวกูอยู่
กูพยายามโดดอยู่กูพยายามโดดให้อยู่
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวนึงเดี๋ยวกูจะกลับไปจุด save ก่อน
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ชิบหายละ
มึงต้องให้มึงนิ่งก่อนต้องให้มึงห้อยนิ่งๆก่อน
ไม่ใช่ มันไม่นิ่งให้กูเลย โอ้
เฮ้ย
ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย
นิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระชากกูมันกระชากกู
ไอ้เชี่ย ยื้อไว้เบกไอ้เชี่ย
เฮ้ยกูยื้ออยู่กูยื้ออยู่กูยื้ออยู่
เฮ้ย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 
กูควบคุมอยู่ กูโยกอยู่แล้วตี้อย่าเพิ่งจับอะไรนะตี้ตี้อย่าเพิ่งกดปล่อยนิ่งๆไปเฉยไปเฉยไปเฉย
เอ้ย เตะ
ปล่อยให้มันยืดของมันเอง
เออโอเค
มันจะเจอเหลี่ยมของมันเอง โอ้ยโอ้ยมันยื้อยุดจุดกระชากกูเอ้ย
เรียบร้อยเออ เฮ้ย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 ชิบหายแล้ว
ปากลับได้อยู่
มากูกลับเข้ากูกลับเข้ากูกลับ ตอนนี้กูยังไม่เป็นแล็กดออ๋อตอนนี้กูเป็นแล้วไอ้สัตว์
เอ้ย ลูดมาตรงๆลูดมาตรงๆ
เออได้แล้ว
เอ้ย อัดกระเทินบักเทิล
อย่างดีนะมีที่ให้เกาะ
ยังดีนะติงภาคเอาไม่ใช่
เฮ้ย
แม่งลงมา91 เมตร แล้วขึ้นกลับไปใหม่
เพื่อมันลงอย่างนี้ อ่ะ
ขยับนิดขยับไปนิดนึง ขยับไปนิดนึง โดดนิดนึง
เอาละ
โดดกระทุ้งกูขึ้นมาอีกได้ไหม
เชื่อแม่งติดแง่งไอ้สัตว์
ใช่ โอ้แย่แล้วน่าจะแรงกว่าเดิม
ตัวนี้มันอะไรวะโฮลี่แฟร์
กูดูก่อนดูก่อน
เอ้ยโอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ยบินไปเลย
เอ้ย ขึ้นมาแล้ว
บินไปเลย
เหาะไปเลย เห็นไหม
ไอ้เหี้ยบินไปแล้ว อ๋อ
2 ทุ่มพรุ่งนี้ เราต้องได้200 เมตร
เออได้ได้
ส่วน2 ทุ่มวันนี้เราพอกัน
เออได้ได้ได้
ไปหาแมปอื่นพักสมองกัน
โอ้โห